สวัสดีครับผมไปปีดนะฮะ gxzt ครับเมื่อผมซื้อเกม World Z มาเล่นครั้งแรก เกมแรกก็เอาเลยลืมอัดเสียงเกมเล่นไปแบบเพลินๆเลยฮะ มารู้ตัวอีกทีโอ้โห จะกบเกมอยู่แล้วเพิ่งมารู้ว่าตัวเองลืมอัดคลิปเสียงเกม เพราะฉะนั้น ไปชมกันได้เลยครับเกมจะสนุกแค่ไหน อยู่ที่คุณตัดสินใจฮะ พิจารณาดูครับ มาพร้อมเริ่มเลยแล้วกันไม่ต้องตั้งอะไรแล้วเล่นครั้งแรกซะด้วย มาเริ่มเลยแล้วกัน ก็ ไปทางไหนครับเนี่ย โอ้โหมาเยอะ เยอะไปเยอะไปเยอะไป มา เกมนี้มันแน่นอนฮะ เฮ้ยมันมาขวาเฮ้ย อ๋อโอเคโอ้โห เอา โอ้โหตะลุมบอลเกิน โอ้โห creeper โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ย รักษาก่อนรักษาก่อน ยื้อไว้ยื้อไว้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหมาถี่เกิน Boomer โอ้โหล้มเลย โอ้โหแค่เฉียดก็ล้ม โดดได้ไหมเนี่ยโดดไม่ได้ด้วย ต้องลงตรงนี้ ปืนนี้แล้วกัน จะโยนอะไรไปมันนะ ตั้งป้อมมานี่แล้วกัน มา ปืนกลหน่อย โอ้มาอย่างเยอะโอ้โห ปืนร้อนปืนร้อนปืนร้อน โอ้ขวามาเยอะขวามาเยอะ ปืนร้อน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  ตัวอะไรวะเมื่อกี้ ผลหมด ก็ยิงเพื่อนได้ด้วย โอ้โห โอ้โห อยู่เตียงก่อนทิ้งเตียงก่อน โอ้โห โอ้โห มาเยอะไป มาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ผมเวอร์ โอ้โห ตอนนี้มันเอื้อเกิน ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ทางไหนเพื่อน นำเลย อุ้ยลืมบางอย่าง
Kill this thing!
Who the hell just shot up my train?
โอ้ลืมอัดเสียงเฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้โห
Get in here! Oh, my reputation precedes me.
เล่นมาตั้งนานลืมอัดเสียงเกม
The ride ain't free.
แล้วเจอตัวนี้อีก
But this rabbit hole is chock-a-block with goodies.
พี่ แกอึดซะด้วย
Bring 'em to me.
ไปไหนวะ
Watch out for that one!
อ๋อ นึกว่าหาย
Kill this thing!
โอ้ยอย่าวิ่ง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 วิ่ง
Watch out for that!
โอ้โห
Got a box. Carrying it back to the train.
เออนอนนอนเถอะเออ
Kill this thing! Screamer!
อืม ตุยยากเหลือเกิน
Look out!
โอ้โหมาเยอะจัด เยอะไปเยอะไป
I got no ammo.
สนหมดกระสุนหมด
Cover me! I gotta get this shit off!
ไม่ใช่โอ้โหไม่ใช่หิวโอ้โหจะฟัน
This is that!
โอ้โหนอนนะ เอากลายเป็นซอมบี้เอา กลายเป็นซอมบี้ <laughs> เอาเรียบร้อย
Here's your box.
<laughs> เดี๋ยวรอเกิด40วิ โดนตีโดน เพื่อนเป็นงานอยู่ เกมนี้เพื่อนแบกแล้วกันเกมแรกก็ด้วย
Got a hider.
เล่นมาตั้งนานลืมอัดเสียงเกมเมื่อกี้
Got a special!
ในเวลาเกิด
We've got a man I can't get up.
So everybody's going north for the big freeze, huh? Smart. Until the big thaw.
Stay together. Over here.
อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
Found one of Stevie's goodies. Bringing it back.
All aboard who's coming aboard!
อ๋อมาเอาของ เดี๋ยวเดิน
Special!
Friendly fire!
เกาะเข้ามา
Making too much noise. They're gonna come.
Do you want to try?
Shut up!
โอ้อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะ
Throwing explosives!
โอเคผ่าน
Claws and cats! Who will hear the gemo of my son?
Son of a bitch.
Crazy son of a bitch!
โอเคผ่านเสร็จแรก โอ้โห โอเค ไม่เลวสำหรับเล่นครั้งแรก